กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะในช่วงนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารกันนะคุณโก้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนะคะในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีกิจกรรมของทาง
ครับ
Toyota นะคะที่เขาจัดนะคะแข่งขันกับ
อืม
Toyota Motorsport สองพันสิบห้า นะคะ Fast Fun Fest ค่ะตอกย้ำการเป็นผู้นำของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยนะคะจะเจอความมันสุดขีดนะคะก็กิจกรรมเนี่ยจะจัดขึ้นนะคะก็เตรียมกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมีการแข่งขันนะคะ Corolla Altis One Make Race Class B นะคะ ในเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะก็น่าสนใจนะคะก็มีรุ่น Vios One Make Race Lady Cup สำหรับนักแข่งมือใหม่ด้วยนะคะอันนี้ก็น่าสนใจนะคะรวมถึง Vios One Make Race Class C คือเขาก็จะจัดในคลาสต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการขับโชว์สมรรถนะของรถยนต์นะคะมีการแสดงนะคะต่างๆมีการโชว์ drift นะคะรถกระบะ Toyota Hilux นะคะเจอกับพรีเซนเตอร์ของ Toyota นะคะแล้วก็มี พิสูจน์ความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Toyota Motorsport นะคะลุ้นรับสิทธิ์เป็นผู้โชคดีไปเชียร์การแข่งขันที่ Fuji Speedway นะคะประเทศญี่ปุ่นนะคะ Toyota Motorsport เนี่ยเขาจะจัดนะคะห้าสนามทั่วประเทศนะคะก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่บุรีรัมย์ แปดถึงเก้า สิงหาคมที่ภูเก็ต สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนที่เชียงใหม่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคมที่อุดรธานี ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่บางแสนชลบุรีนะคะก็ไปทั่วประเทศละใครสนใจเนี่ยก็ลองไปติดตามกันได้นะคะเป็นกิจกรรมดีๆที่ทาง Toyota เขาจัดขึ้นนะเราก็นำมาฝากคุณผู้ชมกัน
ก็ตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ตามหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ ใช่บุรีรัมย์ภูเก็ตเชียงใหม่อุดรธานีและชลบุรีพัทยานะคะบางแสนบางแสน
ครับ ครับ
นะคะ ก็ สนุกสนานกันไปนะสำหรับกิจกรรมดีๆของ Toyota เขา จาก Toyota เมื่อสักครู่นี้นะคะมาที่บรื่นๆรถจักรยานยนต์กันบ้างนะคะซึ่งทางด้านของ Vespa ค่ะก็ออกมาสื่อสารว่าตลาดรถจักรยานยนต์นะคะโดยรวมนะคะทั้งหมดเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยคือขายได้อยู่ที่ประมาณ ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันคันนะคะคือเป็นตลาดรวมทั้งหมดเนี่ยก็ปีนี้เนี่ยคาดว่าตลาดรวมทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นคันคือเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่น่าจะขยายตัวมากนักก็อย่างว่านะคะในเรื่องของ
อิ่มตัวแล้วครับตลาดมอเตอร์ไซค์บ้านเรา
เศรษฐกิจ อืมใช่ค่ะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่นักนะคะในส่วนแบ่งกลุ่มรถพรีเมียมที่มีราคามากกว่า ห้าหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยก็ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคอยู่ได้อยู่ได้บ้างนะคะเพราะว่ามีส่วนแบ่งการตลาดที่มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี ห้าสอง นะคะมีแชร์อยู่เนี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่า พรีเมียมเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฐานกลุ่มลูกค้าเนี่ยน่าจะพอมีกำลังซื้ออยู่บ้างนะคะ ส่วนของ Vespa เนี่ยตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาที่มาทำตลาดเนี่ยยอดขายสะสมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คันค่ะก็ยังคง
ตกปีละสี่พันคัน
เติบโตอย่างต่อเนื่องใช่นะคะ
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอะหน่อยคุณบอกปีละ สี่พัน ใช่ไหมปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายได้ เก้าพัน กับอีก เก้าคัน
double เลย
นะเขาค่อนข้างได้ดีไงเขาก็เลยสานต่อแคมเปญของเขา More than just a ride ก็คือเน้นแนวคิดของ Vespa ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ยังคงยุทธศาสตร์ตรงนี้ เขาก็เลยเพิ่มงบนะคะ การตลาดเนี่ยเป็นกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทจากเดิมเนี่ยคืออยู่ประมาณ แปดสิบ ล้านต่อปี เขาเพิ่มอีก ยี่สิบ ล้านคุณ แล้วก็มีรุ่น Limited Edition ออกมานะคะ จะมีจำหน่ายเฉพาะในไทยนะคะ ก็เชื่อว่าแผนเนี้ยน่าจะทำให้ยอดขายของ Vespa เนี่ยเขาน่าจะเพิ่มขึ้นเป็นนี่เขาคาดการไว้นะเป็น
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน คัน จากปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ เก้าพันเก้า คันอย่างที่ดิฉันบอกไป
โอ้โหเติบโตเยอะนะครับ
อืมเขาก็
จากเก้าพันเป็นหมื่นไหนหมื่นห้าหมื่นหก
หมื่นหมื่นกับอีกหกร้อย
อ๋อผมนึกว่าขึ้นไปเป็นหมื่นหก
อ่า ไม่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 หมื่นกับอีกหกร้อยเออเขาก็ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ
เออ ครับ
ส่วนตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยจัดกิจกรรมการขายเนื่องจากเขาทำแคมเปญไง
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยเขาให้ดาวหมื่นหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนมาให้ดาวแค่ห้าพัน
ยังไง เออ
อ่าดอกเบี้ยก็เหลือที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนรถจักรยานยนต์ทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณ
อืม
อ่าก็น่าจะทำให้การขายเนี่ยเติบโตมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาจัดกิจกรรมการตลาดเพื่อให้รับรู้แบรนด์มากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มเครือข่ายพวก dealer ต่างๆนะคะ เพิ่มเป็นประมาณ แปดสิบ แห่งในปีนี้ จากปัจจุบันเนี่ยมี เจ็ดสิบ แห่งก็เพิ่มมาอีกสิบ
ครับครับ
แห่งด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมไปตกข่าวคือเห็นเขาขายนี่อย่านึกว่าเป็นเวสป้าเหมือนอบังขี่ผ้าเมื่อก่อนนะครับ
ไม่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 เออ
เดี๋ยวนี้เขาหรูหรานะครับ ขายคันละเกือบแสนนะครับ รุ่นเริ่มต้นนะ
เออไม่
เริ่มต้นนี่ก็มีแปดเก้าหมื่นนะครับ
ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่ารุ่นธรรมดาธรรมดาเนี่ย เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะ
อ่า
อันนี้เป็นเป็นพวกแบบ limited edition นะ บางอันเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะ สีนี้นะมีร้อยคันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนบางรุ่นเนี่ยราคาเนี่ยแสนหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
ครับ
เวสป้านะ
นี่เริ่มต้นเริ่มต้น
รุ่นรุ่นแสนนะ ราคาเป็นแสนนะคุณ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อาจจะยอดขายไม่ได้ถล่มทลาย แต่ก็ยังถือว่าขายได้เรื่อยๆ
มีกลุ่มของเขาอยู่และด้วยการทำตลาดเนี่ยดูแล้วมีทิศทางที่ดี
เขามีกลุ่มอืม อืม
ดูแล้วบริหารจัดการเก่งนะครับล่าสุดก็มีแคมเปญว่าดาว
อ่าฮะ
ห้าพัน
เออ ดาวห้าพัน
ดอกเบี้ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
คือเขาเอามาซับไงดอกเบี้ยเหลือแค่
ใช่ใช่
ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
แทนที่จะเอาเงินไป การตลาดไปเยอะ เขาก็เอามาซับตรงนี้นะคะ
ครับ
อ่ะ นั่นก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกัน มาถึงปิดท้ายนะคะ เราจะไปกันที่ อีซูซุ กันบ้างดีกว่านะคะ อีซูซุ ยอดนักขับมือทอง
โอ้โห
ตอนแรกดิฉันก็งง เอ๊ะ ยอดนักขับมือทองคืออะไร
ยังไงครับ
มาอ่านดู อ๋อ เขาแบบว่าให้เป็นแชมป์ตัวจริงสิงห์รถบรรทุก
อืม
นะเขาจัดกิจกรรมดีๆนะคะ กับสิงห์รถบรรทุกยอดนักขับมือทอง สอง พันสิบห้า นะคะ โดยแข่งขันนะคะ ระดับภูมิภาคนะคะ อันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ สี่ นะ กับการแข่งขันที่น่าสนใจเขาก็มีเงินรางวัลให้ด้วยนะ หนึ่งหมื่นแปดพัน หกพัน สี่พัน สามพัน บาทนะคะ โดยที่เจ้าของกิจการของพนักงานขับรถเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลในรอบคัดเลือกอีกเขาก็แบ่งกัน คือคนขับก็ได้เจ้าของกิจการขับรถก็ได้
อืม
เอารถบรรทุกมาขับแข่งกันว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ
ก็กิจกรรมดีๆนี้นะคะ จะมีขึ้น ห้า ครั้งทั่วประเทศนะคะ ที่ชลบุรี นครศรีธรรมราชนะคะ เชียงใหม่นะคะ ขอนแก่นนะคะ ก็ แล้วก็พระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ สนใจก็ลองเข้าไปติดตามรายละเอียดทาง Isuzu เขาดูก็แล้วกันนะคะ Isuzu ยอดนักขับมือทองครั้งที่ สิบ สายด่วน Isuzu นะคะ ก็ลองติดต่อกันได้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด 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 ค่ะ อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะสำหรับ Motoring on Air วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ